จะเบิ่งเด้อเอามาทุจ้าปลาลุงกันไหม ทุจ้านี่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 หาเราเบิ่งนี่ทุจ้าปลาลุงกันจังเบิ่งกับเก้
ไปจ้าแล้ว
ทุจ้า <laughs> โดยกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะพบพ่อกับแม่น้องเชอคือเก่าแม่พี่น้องมื้อนี้เนาะพบพ่อกันมื้อนี้อยู่หน้าห้านเนาะคือเก่าพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปทางใด
อย่าให้ลูก
อ่าเพิ่มเติมมากกันนี่แหละพี่น้อง ได้ถุงยางเด้มานี่เนาะ ส่งตรงจากไทยพี่น้องเอ้ยเนาะสิเห็นโอ้ยพุดตะมือแปะๆอยู่ เอ้ยได้น้องเชอได้ ได้ของขวัญพี่น้องเอ้ยว้าวยังบ่เห็นยังกระตบมือ
ยังเห็นกับต้องมือเลย
ว้ายเนาะ โดยสิมาอ่าสิมาแกะของขวัญจาก จากน้องสาวพี่น้องเอ้ยเนาะน้องสาวส่งมา อ่าอยู่ไทยพุ่นแหละเนาะน้องนางพี่น้องเอ้ยน้องสาวนาง อ่าพอดีว่าเพิ่นส่งของขวัญ ล่วงหน้าวันเกิดน้องเชอเนาะ เพราะว่า
นี่
มื้อนี้วันที่ยังปะ
มีสหาบ่
มื้อนี้วันที่เสาห้าวันที่หนึ่งนี่ครบรอบวันเกิดน้องเชอสองขวบพี่น้องเอ้ยเนาะวันที่หนึ่งสิงหา อ่า สาวนางเพิ่นหรือว่าน้องนางที่อยู่ฝั่งไทยเนาะเป็นน้องสาวของสรัตเองพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เลย ฝากของขวัญมาให้น้องเชอว่าสิเป็นอย่างนั้นพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนำกันเนาะอ้าวบ่อยากเบิ่งบ่นั่งไกลแท้
ไปกับป้าเบิ่งเพิ่นรุ่นกันจ้ะ
เพิ่นมีของฝากป้าพร้อมได้เพิ่นว่าแล้วเนาะแล้วก็
ฮะมีของป่าเฮานำกับมาซั่นเนาะไป
โดยเพิ่นก็เลยนี่นี่มานำเด้อ
โดยสบายดีเด้อพี่น้อง
เห็นอยู่บ่ อู้ยห้องเสียงดังป้าลุงให้นะฮะ
โดย
เฮียนดื้อเด้อ
เอามานั่งลูกมาถ้าเบิ่งยังนี่
เออเจ้านี่
กับเป้บ่กับโป้บ่ลูกบ่
อับเอ
มารอนั่งถ้าเบิ่งกับโป้
อุ้ยบ่ห้องเสียงดังนะลูกนะ
ปากได้เสียงดังเด้ออ้าส่งสั่งแท้
สวัสดีป้าลุงนะลูก
สบายแล้ว
โดยไอเตอร์ก็มานั่งเฝ้าห้านน้ำพี่น้องเลย
เออถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง
สิเป็นหยังเด้นี่เนาะของฝากจากไทยพี่น้องเอ้ย
มารุ่นมารุ่นกันเด้มียังได้บ่นี่
มานำก่อน
พอดีว่าทางอัน ขนส่งเพิ่นมาส่งฮอดเฮือนเลยเมื่อกี้เนาะ
โดย
โดยค่าใช้จ่ายเอ้ยนางเป็นคนจัดการพี่น้องเอ้ยจักเท่าไหร่แมงเชอก็บ่จัก
ยังลูกยัง
เพราะว่าแมงเชอถามว่าค่าใช้จ่ายเพิ่นเท่าไหร่วะเนาะแต่เพิ่นว่าโอ้เพิ่นโอนให้ทางไทยแล้วอ่ะ
โป้เออ กระจายให้เลยบ่
เพิ่นจ่ายให้เลยมื้อนี้กลัวเราสิเดินทางมาก็มีแต่ขี้ตมขี้พง
เป็นยังไง
เติมมุมเมาบ่
โดย เออเงินของแม่เตอร์กินนี่
นางลงลูกลูกลูกกับกระโปรงบ่
เอ๊บอ่า
กระโปรงแม่นะจองซ่อนเนี่ย
โดยแล้วว่ามีของประตูความได้พี่น้องเอ้ยเอ้ยนางว่ามีของประตูน้ำสิมีอย่างนั้นเดี๋ยวมาเบิ่งก่อน
ว้าวว่าดูละถ้าเบิ่งเด้อถ้าเบิ่งเด้อถ้า
โอ้พูดว่า
เบิ่งเบิ่ง
เราตบมืออยู่ได้หลานสาวเพิ่นกะ
ร้านสาว
เอาเพิ่นว่ามีของฝากของเพิ่นเนาะเพิ่นลูกเนาะ
เพิ่นว่ามีของฝากเพิ่นเด้สิเป็นอย่างนั้นเด้
บ่ดูบ่เอ้ยนางของฝากมาให้เจ้าบ่ดูบ่ อ่าตะ
โดยจ้ะ
โดยโดยถ้าเบิ่งนะรอรุ่นรอเบิ่งน้ำกัน
มีของฝากเอ้ยนาง
เราเบิ่งเด้อมีหยังเด้เนาะ
โดยโดยโดย
เอาพ่อก็ดูหลังนั่งนี่เด้อ
<laughs> รอเบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ยบ่เห็นเนาะ
ขับเสียงแล้วดิเด้อ
อ้าบ่โอ้
ว้าวว้าวว้าว
ว้าว
ฮ้อนเลย
นางหัวชุบลูกอยู่พระเจ้ามาลูกนะบ่ อ่าอ่าอ่า
มา
อ๋อมาแกแล้วฮุบ
มามาอ๋อ
เป็นไงเอ้าเอ้าเฮียแล้ว
จักสิแม่น
นี่ข้าวอ่ะลูกบ่
อ้า
อยู่บ่ตอนนั้นเพิ่น
เบิ่งเบิ่งป้ามาถุงก่อน
เบิ่งดูฮะ มียังอะนะ อ่ะให้ป้าเบิ่งดู
อ่าเสือไผนะ
เชื่อเชื่อ
เชื่อลิ้น
เสือลิ้น
เชื่อลิ้นว่ะ
แม่นบ่เสือลิ้นนะเบิ่งแน่
ถ้าเบิ่งกันพี่น้องเลยเนาะสิเป็นหยังนี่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 
เอาเสือสีลิ้น
น่าสิเป็นรีบจักของขวัญวันเกิดอันน้องเชอน่ะ
ว่าให้เสือสีขาวให้เสือกะ
เนาะสีขาวจังสิ
เลย ข่าวแล้ว
สีขาวซ้ำ
สีขาวแล้ว
ข่าวแล้วไปเลยพี่น้องเลย
ขาวแล้วอ่ะ
เสือป้าไป
ตำเฮ้ยจักวะเบิ่งกันนะ
เห็นป่ะ
อืม
จะว่าของพ่อน้องเชิญจักอันนี้
เออนี่ของพ่อน้องเชอนะแม่เชอเป็นคนสั่งพี่น้องเลยสั่งเสื้อให้ผัว
อ่า
เออดีเลยได้อ่ะสองงานนี้ฝากไว้ก่อนนะของพ่อน้องเชอเลย
อ่าได้เสือได้
คือสิบอยู่ในร่วมเนี่ยโอ้ส่งให้นี่ อ๋อมีส่งงามส่งพอ
ส่งพ่อ ลูกก็ได้
อ๋อมีส่งงามอีก
พ่อใช่บ่แบบนี้นะ
โอ้มีอีกมีอีกป้านี่นะส่งไฟใส่นี่
ตายบ่
สีชมพูแท้ติ
งามแท้นะ
อันนี้ไปจัก
สีชมพูเจ้าหญิงแท้
ของดิน แม่เราของดินนะ
พอดี
ป้านี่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 
มีรูปเจ้าหญิงสีชมพูแท้นี่
อ่าตะ
เบิ่งดูโอ้ดึงออกมาดึงออกมาเนี่ย
ส่งใครวะ
เป็นเสื้อพี่น้องเอ้ย
อ่าตะมีรูปหนึ่งอันนี้
อ่ะป้าฝากไปแน่เลย ลูกยืนด้วยฮะ
มาลูก
เอาเตอร์ให้เอาไปจ้าของใครเห็น
เป็นเสื้อสกรีนของตาดำเนาะ
มีสกินเสื้ออีกพี่น้องเอ้ย
เบิ่งหัน
เชอ
ว้าวนี่นี่นี่
เชอ เชอ
อ่
นี่นี่
เชอมามึงเชอผูกไพ่เด็กผูกเชอได้ยังน่ะ
า
อ่
ว้
คนน่ะ
เชอ
า
าสกรีนเสื้อนั่ง
รูปเชื่อ
ตาดำพี่น้องเอ้ย ไอ
ผูกน้องเชอ
มาลูก
Happy birthday
Happy birthday น้องเชอ
น้องเชอเนาะน้องเชอลินพี่น้องเอ้ย
ได้ Happy
เขียนชื่อ
อ่า
birthday
ใช่เลยว่านะ
นี่เด้อใช้อยู่นะ
มีชื่อใช่เลยพี่น้องเลย
แล้วก็ต้องใส่เสื้อบ่
โดย โดยใช้เสื้อคือกันนี่เป็นทีมนี่
ไอ้ต้ามาเบิ่งได้
Happy
เดทู
ไหมน้องนะ
birthday to you
อยู่ น่ะน่ะประตูเราโทรมา
โอ้โห หมดไป
ของมอมี่
อ๋อเสียงเสียไปเลยพี่น้องเอ้ยอันของ มันจะมีลายดอกเดี๋ยวแม่น้องเชื่อกันนั่นแหละเนาะ
ลายเสือแม่เบิ้ง
ได้ยังไง
มีสามลาย
อ่ามีกระเพาะมันพ่อมเห็นน่ะกระเพาะกับแม่ครอบครัวเพิ่นได้พี่น้องนี่
มีกระพอกับแม่พร้อม
อะไร
โอ้ยนี่นะใช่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 
โฟกัสได้
ป้าบ่ได้เข้าน้ำแล้ว
น่ะ
ถ้าถ้าใส่มือวันเกิดน้องเชอพี่น้องเลยใส่เป็นทีมเนาะอันนี้ด้วยใส่ปากมาดูกัน
ครอบครัวเพิ่นได้นี่ บ่แน่ลูก
อ่าได้สุดงามแท้นี่
ว้าว ตัวใหญ่นี่จ้ะดิ
โอ้ได้เสืองามกับบ่บอกกันนี่เนาะ
อุ้ยมามาดูพุ่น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 
เสืองามเกิด
ว้า
เออเยี่ยมเยี่ยมนะวันนี้
ว งามแท้ดิ
เยี่ยมอยู่เยี่ยมอยู่
โอ้โห
มีพ่อมีแม่แล้วก็มีลิ้นนี่นะ
บ่ดู
ว้าวว้าวเยี่ยมเยี่ยม
เสืองามแท้เด้นี่
เยี่ยมเยี่ยมนะไหม
งามงามงาม
งามงามนี่เพิ่นน่ะ
เชื่อเนี่ย
งามงามนี่
จักโตนี่จักโต
จักนับบ่ดูฮะ
น้ำนี่น้ำนี่สอง
แต่เราได้เห็นตัวนี้นะ
โดย
เดี๋ยวน้องเชอ
มีครบแล้วเนี่ย
มีสามสี่ลาย
งามบ่
โดยโดย
งามบ่
ป้าพี่น้องกันพี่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 
งามนะไหม
เป็นลายเจ้าหญิง
เห็นน่ะ
Happy birthday น้องเชอดิน
คือเดี๋ยวนะ
พี่น้องเลยเนาะ
แม่ไป แม่ไปแต้งอันนี้แม่
ป้าสกินลาย
ไปเต้
อ้าวเพิ่นสิกินข้าวแล้วลูกเอ้ย
หมายังไม่ได้ใส่เลยเลย โอ้ยงามปะปะดุงถามก่อนถามก่อนงามปะปะดุงค่ะเอาไปให้ไอเตอร์
เอาเป็นรูปใส่
แม่ใครอยากได้กัน
เลยค่ะ อยากได้คือกันบ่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 ไอ้
เอออยากได้ก็ได้จะเฮ็ดเลยได้จะให้
อยากได้
เราไอ้เราสิเลือก
ได้แล้วฮะ
คือกันก็ได้จึงใช้
เบิ่งเบิ่ง มันมีไส้อยู่ของไอเตอร์ของไอต้ามีครบเลยแล้ว
ว่า
อันนี้เอ็กเอ็กเอลมึงหาป้าเลือกลูกเออ
เลยอุ้ยหลานไว้คือเฮ็ดใส่เสืองามแท้ลูก
อยากใส่ยังค่ะ
เนี่ย อันหมอน้ำ
เอ็ก เอ็กแอล
นี่ของโตป่ะโอ้
ตัว
L ได้ตัวนี้มันบ่แม่นของโตตัวนี้
เอ็ก เอ็ก แอล ตัวนี้
เอ็ก เอ็ก แอล คือกันเห็นอันนี้เป็น เอ็ก แอล ของน้องของเล็กน้อยเด้เนาะ
สองตัวบ่
ว้าแต่ไปเอานมเพิ่น
อ่า
งามแท้
แล้ว
เสืองาม
นี่บ่
แม่ละเสือให้ป้าจ้าถูกยิงเฉียว
แท้อันนี้
ยิงแขววะยิงแขวแม่งวะอันนี้สอง เอ็ก แอล อ่ะอันนี้ของไอ้กี้ผมแจ้งนี่ใช่ไหมกี้ผมแจ้ง
ป้าพี่จัก
ของป้าต้องเป็นไส้
เอาเจอ
L ของผู้ใหญ่
จำป้ายให้ไปจักไหนบ่
นี่เด้อันนี้ของผู้ใหญ่พี่น้องไอ้นี่เป็นครอบครัวนี่เนาะ
เอ อ
ดูว่าดีเฮาจัก
อ่างามกว่าในรูปอีกพี่น้องเอ้ย
เออดูดิ
เข้าใจแต่กัน
ยังงามกว่าตัวจริงอะนะว่างามกว่าในรูปตรงเนี้ย
งามกว่าตัวจริงอีกในรูปกันติ
เอ อนะมัน
อ้าว
โอ้
ต้อง
หูบเนาะหูบมันก็ต้องงามกว่าตัวจริง
ปกติอยู่แล้วเนาะ
เลย
แล้วอะ
ในรูปมันก็สีค่อนข้างงามกว่าตัวจริง
หยุดหยุดเจ้านะหยุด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 
โอ้ย
อยู่
หยุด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 
ซิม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 เพลงมาทางไหนมันมี
ป้า
นี่ได้ยังบ่ระเบิดได้เดี๋ยวเถอะได้เลยลายโต
อันนี้เป็น เป็น L
งามแท้ในเชียวบางแอ
L ของผู้ใหญ่อ่ะเลือกไว้แล้ว L ของผู้ใหญ่ อ่า อันนี้เป็น L
งามใช่เลย
L ของผู้ใหญ่คือกัน มันจะมี L ของผู้ใหญ่แล้วก็ L ของเล็กน้อยเนาะ
เอ
บ่ได้เชื่องาม
อ่าอันนี้โอ้
อ
ตัวนี้เป็น
ค่ะป้าเด้
เอ็กซ์ แอล อ่า ตัว เอ็กซ์ แอล ให้แมงเชื่อก็ได้เพราะแมงเชื่อตัวใหญ่ ตางามแท้เนี่ยเอ้ยซิม
มา กัน
ของเจ้ากับซัมนี่ดู
ฮะ
กัน
ลองใส่ไหมซิม
ลองใส่มันดูลูกไปเปลี่ยนด้วย
มากัน
โอ้ยอย่าพาเนี่ยมันพาให้หมูนะแม่เลือกใส่ก่อน
งามบ่
โอ้ยงามถึงใจ
ไปทั้งคุณไปแก้
ป้าให้
เลย
ทั้งคุณลูก
ป้าตัวนี้นะลูก
พี่น้องเลย
ไปแก้ใส่ทั้งคุณ
เฮ้อ
ตาดำเพิ่น
ป้าให้บ่จ้ะ
เอ อ
อ้าย งามแท้นี่
ฮะ
โอ้ต่อแม่น้องเชอคิดออกแล้วต่อไปสิให้อันว่าเอ้ยนางเพิ่นสกินชื่อห้านน้องเชอแล้วก็มาใส่เนาะ
แม่น
เสือเสือเลย
ส่วนค่าใช้จ่ายเป็นเอ้ยนางเบิดเลยพี่น้อง
เป็นเชื่อไม่ได้ออกอย่างไรวะ
เออแล้วว่าเป็นวันเกิดของหลานว่าเราก็ออกเองแล้วแหละเนาะสั่นกับว่ามันบ่แม่นวัน
เฮ็ดให้ร้านเนาะ
เออเป็น
เกิด
เออ
ของขวัญให้กับบ่เป็นของขวัญนะติ
ได้เปล่า โดย
ของขวัญมันเก
เอออันินี้น่าจะเป็นไส้เอ้ยครีมอันนี้เนาะไส้ครีม
ดว่ะ โอ้ยไอ้คลิปกับตัวน้อยๆนะติ
เอ็กซ์เอ็กซ์แอลบ่
เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ลองลองให้ไอ้ครีมใส่ค่ะปะ
เยี่ยม
ไปซิมี่มาใส่มาด้วยอ้าพอดีเลย
ว่าไง
โอ้
น่ะ
ย
ไอ้พอดีเลยพี่น้องเอ้ย่
นี งามแท้ดิ
เออเลยเลย
แม่เสือ
อ่ะไอ้ครีมใส่บ้างหน่อยครีม
เชื่ออันใกล้ก่อนออกเลย
อ่าสองเอ็กซ์ แอล บ่ของไอ้ครีม
อันนี้ก็สอง
ว้าวได้เชื่องามไปเนาะลูก
โอ้ยได้นอนเฉยมาพี่ต้าไอ้ต้าไม่ได้นะมู
หน่อยบ่เพียง
โอ้ยไอ้ตาเป็นตัวน้อย
มีใครแน่ไอ้เตอร์ได้เลย
เอ็กซ์ แอล บ่
เอาหานอนบอกว่าอยู่ยังแล้ววะ
เราไม่ได้ไหม
ยังแล้ววะ
แม่บอกให้นุ่งเสือตัวนี้นะมึงแน่แขนขาดนะ
นี่เด้นี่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 ใส่ใส่ชบเลยชบเลยลูก
เฮ้ย
ชอบใช่เลย
ชบเลยหรือว่าถอดออกก่อนวะ
ไปถอดไปดูไปไปแก้
ไม่
No
เออมาให้มาดูเบิ่งไปในเสือขาดโอเค
ถอดแล้ว
เตะได้มันเตะได้
นุ่งอยู่นุ่งเป็นบ่
ใส่ของเพื่อนนะโอ้ยเตี้ยเอ้ย
ตู้ซับกันเตะ
มานั่งพี่มานั่งพี่มานั่งพี่ลูกมันแตกของเอ้ยซิมนะฮะ
มันแตกเมื่อไรลูกเลย
บังเบิ้งเชื่อดิเอ้ย
เอออยากซับมันเห็นอยู่บ่ล่ะจอเตะไปได้
มันว่าจะติ
ว้าวได้เสื้อใหม่หมดเลยอันนี้ของ ของน้อยเนาะ
ตัวเล็กน้อยค่ะ
ครบอยู่ว่าจักโต๊ะป่ะ
เชื่อมาเบิ้งดีไว้
ได้น้ำนี่กับสามน้ำนี่
เชื่อ
สามบ่
ค่อยๆนี่ โดย
สี่ห้าหก
มาเบิ้งดีไว้
เจ็ดแปด
ได้สิบ
น้ำไมเตอร์ตัว
เก้า
สิบบ่
หนึ่งนี่เด้น่ะน่ะน่ะยัง
สิบตัวบ่
เออก็ว่าอยู่เนาะคือว่ายังมันนั่นนะ
อยู่ สิบกว่าตัวโห
นี่เด้พี่น้องเลย
สิบเอ็ดสิบสองตัวไปจ้ะ
ไอ้ต้าคือจะแม่ใส่แอลเล็กน้อยแต่บ่มีเอ็มมาแต่เบิ่งเนาะ แล้วว่ามันจากไง
อันเนี้ย
เบิ้งเบิ้ง
แม่นได้ไปตัวนั้นแล้ว
เอา
ได้พี่น้องเลย
แต่เอวนี่
ปืนวืนอยู่เป็นรูปครอบครัว เป็นรูปครอบครัวไว้ใส่ไว้ใส่เป็นนั่นเป็นทีมมือวันเกิดเนาะใช่ไอ้ทีม
งามเป็นเวิร์นดิ เห็นดิ
นั่งลงอยู่ทีม
ข่อยว่าย่ามันดำก่อนมือวันเกิดพี่น้องเลยทำใส่ก่อนเลย
ดูจ้าปะลุงไง ลงไงพอดีบ่คือใหญ่กูนี่เอาใหญ่กูนี่บ่ บ่ได้ยังมาจากได้ใหญ่กูนี่
อันนี้ปะอันเดียวกันปะ
คันจะได้ใหญ่กูนี่ก็ต้องเป็นอันเท่าไรอันตัวนะ
เอ็กซ์ แอล บ่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล
เอ็กซ์ แอล ของผู้ใหญ่ของน้อยๆพอดีนะ
พอดี
พอดีดูเลย
อันนี้ของแม่น้องเชอร์พี่น้องไอ้สี สีใหญ่ๆไง
แม่เข้ามาเลย
อ้า
โอ้ยหล่อแท้นี่เนี่ย
ยังงามยังไง
รอบหน้าเนาะ
ยืนตรงนั้นยืนไหนป้าลุงบนเนาะ
เท่เท่เท่
เลย
เฮ้ยน่ะเสียน้องเชอรินเด้อ
เท่ขนาดโอ้
เออได้ใส่เสียน้องเชอรินนึงพี่น้องเลย
วันเกิดน้องเชอรินจังใจเด้อ
ว้าวคนไปของเพิ่น
มายืนเทียงกันมาถ่ายรูปมายืนเทียงกันถ่ายรูปเออมาได้กันสิมาได้กันมาได้กัน
มายืนมาเนาะ เออ
จะไป
ป่าได้ครับอยากลองใส่ว่าป่า แม่ช่วยใส่ตัวได้
อ่าใส่เดี๋ยวเจ้าได้ไปใส่ก่อนหมู่ใส่บ่รู้ฮะ
คือกันบ่
ใส่ตัวนั้นแหละเจ้าน่ะ
มีตัวเออเพราะว่าข่อยน่ะคิดว่าตัวน้องเชอรินแบบล้วนล้วนอะไรสินะสิให้พวกป้าใส่นะ
แม่นว่าตัวนี้นะ ตัวใหญ่บ่
บัดตัวอันเป็นครอบครัวสินะสิให้สามพ่อลูกใส่มาคิดว่าสิ
สอง เอ็กซ์ แอล ดิ
สอง เอ็กซ์ แอล
ใส่ได้อยู่บ่ป่ะ
งามปะเตอร์
งาม
รอบรอบหน้าจังส่งรูปไปให้เอ้ยนางนะให้เราสกินเสือเจ้าเด้อไปเด้อ
เอาเพิ่นน่ะเฮ็ดเฮ็ดได้คือเข้ามาอยู่นี่เพิ่น
<laughs> จักเพิ่นเฮ็ดได้ไดน้องน้องน้องคอปเตอร์เพิ่นสงสัยอยู่
เห็นบ่ได้เนาะจะก็เห็นเนาะเห็นบ่เป็น
ว่าเฮ็ดได้จังเอารูปคนใส่เสือได้แล้ววะ
แม่เพื่อนเพจดีใด
อย่างนี้เลย
อ่าไอซิมก็สงสัยอีกบัดนี้
เอาถามนะกว่าถามเอ้ยนางเด้อบัดเทื่อหน้าน่ะใส่รูปเฮาให้เฮาได้เด้อว่าสิ
เฮ็ดได้ไดขอบใจเอ้ยนางเด้อ
เฮ็ดได้ติ
ขอบใจเด้อแม่นางขอให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงหาเงินได้หลายๆเด้อ
สกินเสื้อ ผูกบ่เตียงมาเลย มันยังไม่ได้ไปบ่นะ
กินด้วย
ยังไม่ได้ไปบ่ เออยังสิไปอยู่บ่เออไปไปฉันพวกนั้นสิมาแล้วจัก <laughs> แล้วมีหมู่อยู่ดอกด้วยบ่เตียงพี่น้องเอ้ยปัญหาก็แล้วเวียกแล้วงานตามเบิ่งนี่เนาะ เราสิไปผู้ใดตามหลังพ่อน้องเชอไปกับบ่บุญไปขึ้นเหนือ
เป็นเนื้อน้ำบ่
ยันถามหมู่บ่พอเจอเพิ่นก็ถามหมู่บ่
ยันแม่นถ่ายอยู่หรือจังใดนี่แหละเนาะเพราะว่าบ่เตียงเราหาก็แล้วเวียกทั้งนี้ก็อาจสิเดินทางไปน้ำลังพี่น้องเอ้ย จัก จักสิมาพร้อมกันหรือว่าแนใดถ้าว่ามาถ้าว่าทางบ่เตียงเพิ่นนอนสองคืนพ่อน้องเชอก็ ต้องนอนสามคืนเลยเนาะ
เป็นสามแล้วเรานอนคืนนี้เด้คืนนี้
หรืออาจสิแบบว่ามื้ออื่นนี่มาพร้อมกันเนาะแต่
ไปก่อนนะได้ติ
เออ
บ่เตียงอาจสินอนคืนเดียวพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอ้าบ่ค่ะคือกันนะ
เอ้ยมันจึงได้เมื่อยพ่อมันอีกนะ
บ่ เมื่อยพ่ออีก
เมื่อให้พ่อตัวใช้เราลงมาได้เราอีพอนะ
บอย เบิ่งเดี๋ยวแมงเชื่อสิลองใส่มันก็ได้พี่น้องเอ้ย
ลุงใจ
โอเคพี่น้องเอ้ยโอ้
เนี่ย พี่น้องใส่มาก่อนพี่น้องเอ้ย
ย
ได้แล้วดิเนาะ
เฮอของใหม่โอ้โหป้าก็ใส่ของน้องเชลินล้วน
ใส่เสื้อ อันลานสาวก่อน
งามนะวะลูก งามมา
งาม
งาม
สดิน
งามพอนะเจ้าของเพิ่นก็ได้
เพิ่นเอิ้นนะงามแดวพุ่นนะ
อันนี้ไปให้
อ้าวเสื้อก็บ่ได้แก้เอาเลยน่ะเนาะ
ป้าบ่ต้องแก้สวมทับเลย
สวมทับเลย
ของแม่น้องเชอเป็นหยัง สอง เอ็กซ์ แอล บ่ เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล กับพอดีรวมๆใส่แบบรวมๆพี่น้องเลย
พอดีเดี๋ยวเย็นๆสบายสบายคือใส่หัดนะแบบ
อ่า
อื มทีมพุ่งต้องแท้
สีม่วงตอง
บ่แห้งนะข่อยซักบ่ออกแล้ว
อันนี้ใบพอน้องเชอร์พี่น้องเลยเนาะแบบลายคล้ายๆกันหากแต่คนละอันกันกับ น้องเชอร์เพิ่น ตาดำก็ไปเลยผู้ได้เลยไปนอนเลย
โอ้ย
อ่า แล้ว ใช้อันนี้นะจ๊ะอันนี้ไว้ให้
ถึกใจคักอยู่แล้วเนาะ
ใส่เสื้อหลานสาว
ไว้ให้เอ้ยนิ้วเนาะใช้ลายกันของปัตเตอร์
เลยยังจักโตบ่
มีอยู่สามลายสี่ลายพี่
ยังส่ง
อันเดียวกันบ่
น้องเลยเนาะอันเดียวกับตัวนี้
เลย
ลายครอบครัวเนี่ยมีสองลายแล้วก็มีลายน้องเชื่อล้วนนะสองลายเป็นสี่ลายใส่ของไอ้นิ้วตัวหนึ่งครับปะ
ก็นี่แหละ
มาให้ไอ้นิ้วตัวหนึ่งอืม
นี่เด้ นี่เด้น่ะตัวนี้ยังหอยตาตัวนึง
อ่า อ่าสองอันนี้มาให้ไอ้นิ้วเลือกก็ได้ลายหลายมันมีสองลาย ปุ๊บโบสนเลยได้เห็นเสือแล้วโบสนทางอื่นเลยพี่น้องเลยเนาะ
จักมีอย่างแน่ติ
จะมีอย่างแน่
เพิ่นสงสัยว่ามีอย่างนี้ยังว่าเปิดอยู่ติ
อันนี้อันนี้อันเอ้ยนางว่าเห็นว่าเป็นของประตูวะเนาะ สีลักแกะของเราก็ยันเราให้หัว
จักอย่างติ
เอาไว้ประตูเขาก่อนนี่จักแม่นยัง
จักอย่างเนาะ
จะเครื่องอันนั้นได้แหละ
ป้าราคาเพิ่นหาร้อยเก้าหาร้อยเก้าเก้า
ห้าร้อย เก้าบาท
เครื่องรถเครื่องล่างนั่นแหละตามเมืองเนาะ
อืมน่าจะเป็นเครื่องอันนี้ไล่รถเพิ่นพี่น้องเลยเอารถจักรรถยางเพิ่น
ของอันอะไรรถได้แหละของประตู
บ่แล้วปะ
อ้าวบ่มีอย่างเลย
บ่แล้วมีอย่างเด้บาท
จำนี่บ่
มีแต่เสือคือถามมาตอนดิ
โอ้ยสามมาต้อนของฝากเพิ่นเนาะได้ใส่เสื้อนี่แหละ
มันยังจ่านี่ ของฝากของน้อง
ก็ได้เสือได้เด้
ว้าได้ส่งขาเครื่อง
ป้าได้เกงหนึ่งอันนี้
กางเกงนอนพี่น้องเลยดูว่า
<laughs> สีสีหุกนี่ ไปเด้จะได้สีหุกนี่พี่น้อง
จะเอาฉันแล้วตัวนั้น
พอมักมาเนาะข่อยละสีหุกนะ
อ้าวโอ้สามคนเดี๋ยวสามคนสามป้าเลยเดี๋ยวอ้าวเลือกเอาเลยเดี๋ยวเจ้า คักคักคักพี่น้องเลย
บุญยุ่งนะลูกเอ้ย
แต่ก็มีอย่างอีกเบิ่งมีถุงหนึ่งได้ยังไม่ได้แกะ
เบิดได้บ่
อันนี้จักแม่นส่งไพ่นี่ส่งพอน้องเชอปะ
ยังมี
โอ้กระเป๋าเอ้ยก็มีกระเป๋า ของข่อยไปจ้ากระเป๋านี่
อ่าเจ้ากระเป๋าเงินหนึ่งอันนี้
อ๋อ
เอาเอา
อ๋อไอเตอร์พลาดเลย
ล่ม
จกเบิ่งทางในมันดูจะว่ามีหยังจักจะว่าเพิ่นเฮ็ดอันสะโพกสะไฟมาจักเนาะยันว่าบ่ได้บอกหั้นนะ
บอกสีแดงนักเลยสีแดงนัก
คือนักแท้กระเป๋ากัน
กระเป๋ากะเบิ่งพี่น้องเรียงลายกันอยู่เอ้ยนางเจ้าเบิ่งใหม่เด้อ เจ้าเบิ่งแน่
มันบอกคู่กันติ
เจ้าก็เขียนชื่อมาแน่ติ
เนาะ
เขาบอกว่าให้ติดชื่อว่าน้ำข่อยว่า
แบบนี้มันก็ญาติกันเลยพี่น้องเลยอ้าวบ่มีเด้
ไป มีบ่
คอยว่านักนักถ้าเป็นนักสายมัน
จ่าย
ไปเนาะ
ตาย
ที่ว่าสิยัดหยังใส่นี่นะ
นี่วันยุบช้อนขนมไว้นะติ
ไป
แน่แล้วน้องไม่ได้กินหยังซ้ำติ
เนาะ ที่ว่าให้ค่าขนมขนมมานะกูมีบ่หาเบิ่งเบิดทุก
หาซอกหักได้เอาไปซะป่ะ
โอ้ย
ชอบอีกก่อนพี่น้องเอ้ยยังว่าแม่น้องเชื่อเพิ่นบ่เห็น
บ่เรา
แม่มี
เราบอกว่าเรานะฝากติ๊กติ๊กมาให้ป้าพี่น้องเลยอ๋อได้ของแม่น้องเชื่อเลยจ้ะ
อ๋อ
อู้
ตะ
บอ
ลำให้ลำหน้าแล้วก็ยังให้เอื้อยงามมันนี่เนาะ
ดำหน้าแล้วจะให้งะ
เราว่าลำหน้าได้แหละ
ให้ให้ทาสีสดใสได้แท้นี่เนาะ
อัน ให้ทาเลย
บ่มีเด้อเอ้ย หันไปดูล่ะ
แม่ยังอีกอ่ะ
อืม
สาย
นี่
สำ
ตรงสาย
ยังอันนี้
สีใส
ก่อน
อ๋อมีครีมเนี่ยพี่น้องเลย
เนาะอันนี้
ครีมทาฝ้า
อ้าวแม่แม่แม่กลัวสะ
จ้ะ
สำสีใสเนาะ
ครีมทาฝ้าป้าป้ามีฝ้าเพราะเป็นดำหน้าลายพี่น้องเลยแมงเชอร์เป็นจุดๆแมงเชอร์เนาะบ่ได้บ่ได้เป็นฝ้า
อ่า ดำหน้าบ่ดำหน้าก็เป็นอยู่แล้วเนาะเต็มหน้าเต็มตาเพราะว่าหน้าเฮาก็บ่ค่อยนั่นเหมือนหมู่ดอก
หน้าตาบ่เคยเกลี้ยงเทื่อติ
คือสิเป็นของป้าสองอัน
แม่แม่งามซ้ำไง
โดยโดยป้าหันได้โดย
อ้าว
ตัวอยากไปไหม
ของแมงเชอร์ตัวไรสานี
ใส่ครีมทาหน้าทาตาอีกเนาะ
่ ป้าแมงเชอร์ได้ครีมเนาะ
แม่ยังเนี่ย
อันทาสิวเพิ่นว่าทาฝ้าทาหยังหน้าเป็นฝ้าเป็นนั่น
ป้าสติ๊กลายแท้นี่
อืมสำสีทาได้อันนี้เนาะ
สมว่าเราจะให้เอ้ยเรางามมีรอพี่น้องเอ้ยได้ลำหน้าเลยสะดงตั้งแต่แท่ง
เออได้ไหนเฮาเด้ออันหนึ่ง
โอ้
เออ
ลานกระจองเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้จักอันนี่หก
โดย
หกอัน
ป้าเต้อ
ป้าตัวลองนะแม่แบบนี้
มาลองให้ป้าลุงเบิ่งนะแม่ดิ
มีแต่สติ๊กบ่นี่เนาะป้า
ลองมาสัก
ตัว
ลองใส่ชบหมดแล้วอ่ะ
อืม
มันสิจักบ่
เอามันกับชื่อสีงามบ่งาม
งามบ่แม่
งามบ่
ลูกเยี่ยม
งามลูก
งามงาม
เลย
เบิ่งมาให้ป้าเบิ่งเลยมาให้ป้าลุงเบิ่งนะลูก
งามงาม
แม่
ติ๊กหลานว่าติ๊ก
ติ๊ก
แม่บอกเก่ง
มามามาให้ป้าลุงเบิ่งเลยอุ้ยงามอีกเนี่ยมาคู่กับป้านี่น่ะน่ะเบิ่งเนี่ย
ติ๊ก เป็นสีชมพู
งามน่ะลูก
อ้าวแม่ส่งบ้างส่งไฟเนี่ย
งาม
เจอไว้นะ
นานไอเตอร์ก็อยากได้เลยส่งไปอ่ะ
ไอเตอร์น่ะสิเลือกให้แม่ได้อนี่นะ
เออเขาเขาเรื่อง
งามแท้อันนี้ลิ้นงามบ่ลิ้นเนาะสีส้มเลยพี่น้องเลย
บ่แน่สิใช่ได้ป้า
คน โรงเรียนลูกจันนะ
โอ้ยสีใช่เลย
ไม่ใช่พอดีว่าลูกเบิ่งป้าใส่ให้เบิ่งโอ้ยอย่าลองของใหม่เพิ่นก็ได้
อ้าว
เออแม่
ไปกันอยากลองของใหม่
ลองอันนี้แล้วข่อย อ่ะจับก่อน
บ้า
เปล่า
เป่าเป่าไพ่ลูกเป่าไพ่นะ
เอ๊ะบาวิว
อ้าตัวเนาะทำสีท่า
เออเฮ็ดดูเลย
เป่าวิว
แท้อันนี้
บาวิว
ของผู้หญิง
เป่าลิ้น
คือหลายแท้อันนี้ฮะ
ไม่เปื้อน
เอาเชริน
แม่ครับ
เมตรว่ะ
คือหลายอันแท้
ไหนวะ
ได้อันก็เลือกเลย
ไง
เฮ็ดลูกเฮ็ดเฮ็ด
ไม่เชื่อ
เสือไอ้นั่นจัน
เก็บ
ไปหาแม่
หน่อย
เก็บไว้ก่อนดูมันดำหน้าค่ะ
ของไพ่นะแม่เพิ่นถาม
เออของไพ่ถามไม่น่ากู เอ้ยนางให้ไปนี่เสร็จแล้ว
ถามแล้วดู
ไป
ของไปนางจ้ะ
ของไพ่
บอนั่ง
เอาขอบใจนางแน่
อ่ะขอบใจด้วยลูกขอบใจด้วยอ่ะหนุ่ม
ขอบใจเยอะ
ขอบใจแล้วนาง
ขอบใจเด้อจ้ะบ้านนมมือกันนมมือกันลูกขอบใจกันนมมือ
อ่ะหนูไปหนูมือหนูโอ้โหหนูมือ
โอ้
ไว
กันเลย
ย
เฮ็ดอย่างไวเลย
ใจเด้อ
มันกระทะโอ้แดงแท้ๆนี่
ใจด้วยไอ้นาง ขอบใจด้วยนาง
สีชมแท้ๆนี่พี่น้องเอ้ยน้องปากกล้าทาแน่มันกระแดงโพดได้เอาปะ ตอนนี้แด้เรา
เย็บ
นี่บ่น่ะ
บ่อยากจะติ๊ก
ติ๊ก
จักแค่ลานก็ได้
ทาบ่ทางามบ่
ได้สติ๊กแน่
ทางามบ่ติ๊ก
เนี่ยลำหน้าเลยจำสีท่าไปเลย
ไปตั้งหกกับพุ่นเนาะหกอัน
ปากแดงแน่เนาะ
หกสี่
เอ อ
อ้าปันได้สิทา
แม่
เจรินก็ติ๊กบ่ได้
อืมไอ้คือยังมาไปทากัน
ลองลองลอง
งามๆได้บ่
แม่ก็อยากก้อนคือจ้ะ
ได้
ยังมา
อ้าวแม่แม่ก็อย่าลองคือหมูจักไปดูก่อน
โอเคอยู่บ่ได้หันก็บ่ได้สีบันนั่นปานใดเนาะก็งามอยู่
งามอยู่งามไง ตัวได้บันนี้ให้ก่อยมันป้อเต็มกำ
เอาเต็มกำ
เดี๋ยวมาแบ่งกันหลังหลังไม้พี่น้องเดี๋ยวหลังไม้ปิดกล้องแป๊บนี่ญาติกันเลย
อันนี้ดิ
ไปไว้ก็ไปได้
ตอนนี้เนี่ยเฮ็ดเฮ็ดแบบสบายๆตอนนี้
นี่ก็รออยู่ดิ ธรรมดาอยู่วะ
เฮ็ดแบบธรรมดา อันนี้กระสอบกระเป๋าเพิ่นเก็บไปเด้อนี่เด้อ
เออ
อันนี้ก็คือกันพี่น้องเอ้ยกระเป๋านี่เนาะมีอันเดียวเฮ็ดแบบธรรมดาแต่นี่หลังไม้นี่ญาติญาติกันอยู่
โอ้ยถ้าจะเป็นไปได้ดิ
จะเชิญไปได้พี่น้องเอ้ย
ว้าว
เอ้ยนางฝากมาอันเดียวว้าวเบิดแล้ว
เอาใช่
บ่ได้บ่
วัฒนี่ว่า
มีแต่เสื้อส่งอันนี่นะชงชำตูแบ่งกันอันนี้
หมดแล้ว
ส่วนเสื้อขาวนี่สกินนี่มีสิบปลายโตเนาะ
โดย
เดี๋ยวแบ่ง อันลูกหลานกับไปโพนเชอ
นุ่งให้บ่ลูก เออบ่ไหลค่ะ
เอาไว้ใส่งานมันเกิดบ่เมื่อไรมันเกิดนะ
วันไหนมันเกิดแล้วนะลูก
ฮะเมื่อไรมันเกิดอะบอกมาลุงนะ
บ่
เมื่อวันที่หนึ่งสิงหาพี่น้องเลยเนาะ ครบสองปีแล้วครบสองขวบแล้วตาดำ
ใกล้แล้วเนาะวันนี้ก็เช้าหา
เออแม่เอาป้าเอาน้ำให้เตอร์ก่อนนะ
ใกล้แล้วมันนี่เศร้าหาเนาะเศร้าหาไม่สามสิบบ่
อ่ะป้าเอาน้ำให้
ที่นั่น
อีกอีกอะไรอีกหกมื้อหาหกมื้อพี่น้องเลย
ไอ้ต้านะ
ไม่ได้สวมเลยนี่เนาะ
อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเลยเนาะอาทิตย์หนึ่งเพราะว่า
พับแขนเอาเด้อ
ตรงกับวันอังคารบ่
แมนบอกตรงวันอังคารบอก
อังคารมื้อนี้กับวันอังคาร
เขาพรรษาจักบอก แมนบอกเขาพรรษาพอดีบ่
วันนี้หากระเป็ดได้
สิประมาณนั้นแหละเนาะ
ย่านแมนมืออื่นมาเขาพรรษาที่จะบอกมัน มันพุธเขาพรรษาแมนบ่
ใกล้ๆกัน
เออใกล้กันเมื่อเขาพรรษาพอดีเลยพี่น้อง
มันไม่ใช่
ติ๊กติ๊ก
แมนยูติ๊กมันบ่แมนติ๊กอันนี้ลูกพี่ติ๊กอยู่พี่
มันโรแมนติกอันนี้เป็นอันนี้เป็นครีมทาฝ้าป้าได้นี่นะ
พี่ติ๊กอยู่พี่ เอออันนี้บ่แมนติ๊ก
เราซื้อครีมรักษาฝ้าหน้าป้าเราพี่น้องเลย
เราเห็นเรื่อยเราหนาเป็นฝ่าเป็น
เราเห็นเอื้อยเราดำหน้า
เราเห็นเอื้อยแล้วหน้าดำบ่
ดำหน้าหน้าดำ
สบายดี
สบายดีป้อจนลืมพี่น้อง
เออ
สบายดี
น้อย
ส่งอ่านแล้วเนอะ
เออสบายดีป้าลุงมาเอาอะไร
สบายดีป้าดุ้งคนนะ
แล้วหากะมาเนาะ
ใส่เสียงามมาลูกบ่
สวยงาม
โอ้ยได้เสียงามมึงไปนี่
เพิ่นหากะมา
ครีมครีมยันที
เสียน้องเชดินใช่ลูก
ป้าแดดีจัง
ใจใช่ป่ะ
เอออ่ะลองเบิ่งเด้อ
พอดีน้อง
พอดี
พอดีเฮาลองใช้อยู่หาลองใช้อยู่ดอก
น้องใส่มึงเยอะงาม้งามคือน้องนิวเห็นไหมงานใส่เยอะว่ะน้องว่ะ
โอ ยโดยโดย
นั่งอยู่กับสบายดีป้าลุง
มาแล้วก่อนสิโทรหาประตูมารับเอาของฝากแล้วเนาะ ประตูมื้อนั้นนั้นมื้อเฮาไปหาแล้วว่านี่มื้อซื้อนี่บอกว่านี่บอกว่านี่บอก
ว่าเมื่อเมื่อคืนเมื่อก่อนเนาะ
มื้อซื้อนี่เนาะ
น้ำจี
มื้อซื้อนี่บ่ได้เอาไปเลย ไอ้ตาขี้แหมอีกแล้วบ่สบายอีกแล้วเพิ่นสิได้เป่าเค้กกับน้อง
สมัยแค่ชื่อยากินมา
อ่าเท่แท้นี้
โอ้ยอย่างน้อยเลย
งามบ่ตา
งามบ่
งามบ่ตะงามอยู่เสียดิ
งามเสือ
งามเนาะ
เพิ่นน่ะเป็นคนผิวเข้มแห้งใส่สีบานเย็นพี่น้องแม่คือกันกับแม่เลยนี่
หาบ่แน่ตาน่ะ งามอยู่
งามอยู่
ไอ้ตาตรงนี้
งามแท้
ตัวว่าไง
บ่
เชื่อตัวไงก้นเด้มึงไง
พ่อคนนะพ่อคนนะนะ
ก็
เออเสียงาม
งามงามงาม
งามแท้เชดินแค่ดุ
งามแท้ตา งามแท้ตาเพิ่นน่ะ
เฮ้ยเนาะ
มาบอกปลาดุ้งในงามกะงามบ่ปลาดุ้งมาอ้างนี่
มาพี่ก่อนลูก
มาอ้าง
มา
งามคือตาแท้
ปลาดุ้งนี่
มาพี่ก่อนลูก
เอาปีเอาปี
ไอ้ก็ล้อแต่ดูกันไม่ใช่ว่างาม
งามเทตาเพิ่นมาได้
ล้อแท้ตาจ้ะ
แล้วว่าเสือแล้วผมจักงาม
มาให้เอ้ยนิ้วพ่อพี่น้องเอ้ย สีบันยิน
งามแท้ตานี่บ่วะมาบอกอยู่ห่ะ
อืม
งามแน่นอนถูกเนาะเสืองาม
งามเทตา เอว
อืม
เสื้องาม เอาเอามายังดูนะ มาพี่ มาดูจ้าไปลูกนะมามามาขอบใจเอ้ยนางนี
เอาไว้ อ๋อขอบ่ใจเลยนะมาไว้
ว้า
มามา
วได้ครีมอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เอาไปอีกป่ะเอาเดี๋ยวน้องเจ้าเทีย
หามเพื่อนนั่นดิ
หาไปเทียเนี่ย
ตาตาแกะแกะมึงเนี่ยบอกไอ้แกะนะ
เดี๋ยวนะโยงยี่วันนี้นะ
มันชูก่อน
มันชุบก่อน
เออท่านชุกท่านชุกลูกเอ้ยมันยังบ่ชุกน้องว่ายังบ่ชุกปานนั้นนะ
คนเรามันชูก่อนเถอะเรา
<laughs> ฝึกคอเสือแมนเซอร์กับโผมาอยู่
แต่ก็ชบใส่เลยทางในกะใส่
เออมีงานอะไรแล้วซบใส่เลย
ชุบใส่เลย
เลย
ทับเข้าไปเลย
ทับกลับไปเลยแมนเชอร์เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนสีออน
ไม่ได้แกะออก
ของตัวน้อยมันมีสีออนเนาะของเชอเนาะของออนคือไอ้ตายมันดำ เราผิวเข้ม ได้เปลี่ยนกันได้ตากับน้องอะตา <laughs> คนละลาย
มาฮัลโหลสี
ลูกยืนน่ะ
เดียวกันบ่
สีเข้มได้
แอลคือกันบ่
แอบคือกันทำกัน กับไอ้ตา
ไอ้เบิ่งไอ้ดอกนะเบิ่งแนมยังบ่ชุกลูก
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะก็มีประมาณนี้แหละที่ไอ้นางเพิ่นฝากมาให้เนาะโดยขอบคุณขอบคุณทางไอ้นางเด้อที่ส่งของขวัญล่วงหน้ามาให้หลานเนาะน้องเชอ
โอ้ยขอบใจหลายๆเด้อ
ได้ของขวัญวันเกิดมา
เจ้าของเพิ่นก็ไม่ได้สนเนาะ
มาขอบใจไอ้นางเนี่ย
ถึกใจเลยติ
ขอบใจเด้อของ
โดยให้
งาม
ขวัญ
หาเงิน
งาม
นี่เด้อ
หาคำ
เรา
จ้ะของ
มัน
อ่ะอยู่
ขวัญน้องเชอนี่เด้อจ้ะ
มานๆเด้ อเนาะ
อาจารย์บี
เออเดี๋ยวลุงกันลูกหละมา
ให้กันดิน้ำแน่เอาให้ตาดิน้ำกูดู ไม่ยังอ่ะนะบูรินเดี๋ยวไอ้ดันจะไปเฮ็ดให้
พอลอกว่าได้กินได้นะลูกไปสิเห็ดลูก
เออ ไปเอาน้ำให้อะไรกินนะไปตา
กินชุกก่อนเพิ่น
ไปเอาน้ำให้อะไรกินน่ะน้ำไอ้ดันน่ะน้ำแฟดันน่ะแฟดันน้ำหนาที่
ก่อน
น้ำไม่เตอร์นะลูก
ซิมมันน่ะ ป้าได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมาถ่ายรูปไปแล้วเบิ่งเด้อไอ้นางเด้อโดยขอบคุณขอบคุณนะนางเด้อเนาะที่มาเป็นส่งของให้เอื้อย มีสติ๊กสติ๊กกับครีมทาฝ้าพี่น้องไง
ตั้งหลายอย่างที่นี่
หลายอย่างหลายแนวเนาะไอหาเงินมันมานๆเด
คุ้มเนาะ ใช่
เลย้
อเนาะร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงขอบใจไอ้นางนะโด
โชคมานโชคมานกูเก่าเด้อบัดนี้เด้อที่เขาฝาก
เห็นไหม
ขอบใจเด้อไอ้
ของฝากมาให้เด้
เลย
นาง
อ
ขอบใจหลายๆเด้อให้เจ้าร่ำรวยอยู่ดีมีแห้งเด้อจ้ะสุขภาพร่างกายแข็งแรง
โดย เดี๋ยวถ้าเล่าของฝากน้องไอติมเด้อ
อ่าน้องไอติมบ่
น้องไอติมใช่ติมนะ
ใช้น้องติมนะลูก
ติมติมเบิ่งคลิปน้องเพิ่น
<laughs>
โดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละขอลาพี่ลาน้องก่อนมาเลยเนาะเดี๋ยวจะได้เตรียม
โดย มาเปิดกล่องเบิ่งของ <laughs> สิว่า
<laughs> จะได้เตรียม
สิมาเตรียมญาติกันได้บาทนี้
ทาสติ๊กแล้วเลยนะโดย ไปไปขอบใจไอ้นางเนาะขอบใจหลายๆเด้อเนาะแล้วก็
เลยมาทางนี้ไหม
อ้ามาพี่มาพี่ใช่ไหม
เอิ้นไฟลงนะ
ใส่เด้อเดี๋ยวสิแก้แล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมันสิเปื้อนก่อนวันเกิดเนาะ ตาดำให้เต้ก็เอาเอาไปเกลืออยู่
ไปฮอดพุ่นติ ไปฮอดพุ่นแล้วแพงอะเนาะ
โดยลาพี่ลาน้องแล้วสนะพบพ่อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยคลิปนี้มาแกะของที่เพิ่นส่งมาแต่ฝั่งไทยเนาะแต่เพิ่นว่าเพิ่นเอาให้ใส่เป็นทีมวันเกิดตาดำเพิ่นว่าเนาะก็คือวันที่หนึ่งสิงหานี่พอดี
ใกล้แล้วติ
ใกล้แล้วเพิ่นย่านมาบ่ฮอดอยู่เพราะว่าเพิ่นฝาก มื้อใดล่ะเพิ่นฝากวันศุกร์เนาะ
สองสามมื้อบ่
เพิ่นฝากวันศุกร์แล้วมันติดเสาร์อาทิตย์
แต่วันเสาร์เสาร์อาทิตย์เขาบ่ได้นั่นเนาะเพิ่นบ่ได้ไล่เด้อ
เสาร์อาทิตย์เพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้ไปรับของพี่น้องเอ้ยแต่น้องนางเพิ่นก็ย่านมาบ่ทันวันเกิดเนาะแต่สรุปแล้วก็ฮอดได้พี่น้องเอ้ยฮอดก่อนอีกฮอดไวอยู่เนาะใช้เวลาสองมื้อเนาะ
ยันฮอดก่อนติ
สองมื้อคำไล่กันนะ
ถ้าบ่ติดเสาร์อาทิตย์ก็สองมื้อพี่น้องเอ้ย
เพิ่นบ่ได้ไล่
แต่ว่าน้องนางเพิ่นส่งมาวันศุกร์ก็ติดเสาร์อาทิตย์ก็เป็นวันอังคารฮอดเนาะก็ประมาณนั้นแหละโอเคลาพี่ลาน้องเด้อพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย
โดย สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี
สบายดี
โดย
โดย
อันนี้ให้อาอินกับเอ้ยนิ้วอันนี้